สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มาสอนเทคนิคในการดูปิดตากนกข้างนะครับพิมพ์เล็กวัดสารคืนหลังยันตรีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับนะลักษณะใบหูนะครับนะจะมีความเรียวนะครับโค้งเหมือนเสี้ยวพระจันทร์ครับเนี่ยเราสังเกตดูครับโดยลักษณะหูขวาจะเป็นคมๆฉีกออกไปส่วนติ่งหูนะครับซ้ายด้านซ้ายมือเราเหมือนจะพาดตรงบ่าครับหูขวานะครับหรือซ้ายมือเรานะครับนะจะพาดกับบ่าเลยนะครับนะเห็นไหมครับ ลักษณะหูส่วนด้านขวามือเราก็จะแหลมครับลักษณะนิ้วครับ จะเป็นร่องลึกๆนะครับนะ เวลาเราสังเกต เห็นไหมนิ้วจะเป็นร่องลึกๆนะครับส่วนด้านปลายนิ้วก็จะมีความแหลมคมชัดครับ เห็นไหมครับ ปลายนิ้วจะมีความแหลม เวลาพลิกด้านหลังมานะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะหลังยันตรีนะครับนะซึ่งเป็นลักษณะหลังยันจมครับจมลงไปตัวหนังสือจะมีความหนา เห็นไหมครับ หนาและลึกครับนะครับนะ นะครับมวลสารพระพวกนี้ก็จะมีเม็ดขาวๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับ ลักษณะเม็ดเม็ดขาวๆนะครับนะซึ่งเป็นลักษณะเหมือน นะครับผสมมวลสารอยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะครับนะ ตามเนื้อพระนะครับจุดต่างๆนะครับนะ ก็จะปรากฏลักษณะเหมือนรอย นะครับมีรอยปลิ้นนะครับตามขอบเล็กๆนิดนึงครับนะครับรอยปลิ้นตามขอบนี้ครับนะครับจุดสุดท้ายครับตัวตัดนะครับตัวตัดจะเป็นลักษณะเหมือนตัดแบบเฉียงๆหน่อยครับนะครับนะเห็นไหมจะเป็นนะครับรอยทะแยงทะแยงนะครับนะเวลาเราสังเกตดีๆอ่าเราจะเห็น เป็นเหมือนลักษณะรอยเส้นนะครับนะ นะครับนะฉีกคมขึ้นไปเลยครับ นะครับก็จะเห็นตะกรุดนะครับ สอง นะครับจะม้วนลักษณะเป็น ม้วนสองรอบนะครับเห็นไหม นะครับม้วนสองรอบครับนะครับนะ ครับ ใครมีสวยๆผมยินดีรับเช่านะครับนะเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งรูปพระมาประเมินและส่งพระมาถึงปุ๊บผมโอนเงินให้ปั๊บเลยครับ ส่วนพิกัดร้านนะครับ
วิธีเดินทางมาร้านดีสยามพระเครื่อง ขับรถไปตามถนนเส้นรังสิตปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี มองไปด้านซ้ายจะเจอกับตึกเทศบาลนครรังสิต ขับรถต่ออีก หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร จะเจอร้าน พี เอ Mobile และร้านศึกษาพันธ์ ร้านดีสยามจะอยู่ตรงกลางใกล้ชิดติดปากซอยรังสิตปทุมธานี ยี่สิบเอ็ด สามารถขับรถเข้าไปจอดด้านในได้ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง